ว่ามันผ่านง่ายมันไวดีทุกแม่บ้านก็ผ่านนะคะ
อ๋อพี่พาบอกว่ามันอยากแนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะคะว่าบอกว่าผ่านง่ายผ่านไวแม่บ้านก็ผ่านนะคะเนาะ
ใช่ ค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ซันออโต้นะคะวันนี้ก็นะคะออกรถนะคะสำหรับพี่พานะคะน้องพี่พาใช่ไหมคะเนาะเป็นยังไงบ้างพี่นะคะที่ซันออโต้ทำไมถึงเลือกที่ซันออโต้
ใช่ค่ะ มัน ได้ไวค่ะมันได้ไว
อ๋อได้ไวผ่านง่ายไหมพี่
ผ่านง่ายค่ะ
ไม่ถึงอาทิตย์เนาะ
ใช่
อ๋อยินดีด้วยนะคะแล้ว
ค่ะ
ถ้าอยากแนะนำเพื่อนๆนะคะให้มาซื้อรถที่นี่
ค่ะ
<laughs> ค่ะคือยังไงพี่นะคะ
เพราะว่ามันผ่านง่ายมันไวดีทุกแม่บ้านก็ผ่านนะคะ
อ๋อพี่พาบอกว่ามันอยากแนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะคะว่าบอกว่าผ่านง่ายผ่านไวแม่บ้านก็ผ่านนะคะเนาะ
ใช่ ค่ะ
ก็แนะนำเพื่อนๆนะคะเนาะพี่พานะคะเป็นแม่บ้านนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะเนาะที่ไว้วางใจซันออโต้ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะเนาะถ้าอยากได้รถดีสภาพดีนะคะแนะนำที่ซันออโต้เลยนะคะเนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ